สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ บ่ายของวันที่หนึ่งนะคะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ อ่าก่อนจะไปรัฐบาลไทยนะคะมา เดี๋ยวแอดลงฮานอยให้เดี๋ยวรอรุ้นรัฐบาลไทยแล้วจะไม่มีเวลาลงให้นะคะอ่าออมสินผ่านไปแล้วนะคะออมสินแอดเข้านะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะแอดให้ไปวิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์นะคะ อ่าใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะตัวเจาะด้วยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูของฮานอยนะคะฮานอยวันนี้ อ่าอยู่ติดถนน <laughs> รถก็จะเสียงดังหน่อยนะคะอ่าฮานอยเมื่อวานเมื่อวานฮานอยแอดเข้ารอบเฉพาะกิจแปดหกหกแปดนะคะ แล้วก็มาเข้ารอบ อะไรนะรอบปกตินะคะหกหกนะคะเลขเบิ้ลเนาะอ่ะทีนี้เรามาดู แล้วก็จะมีวิ่งอ่าวิ่งรูดศูนย์เนาะเข้าศูนย์ รอบ พิเศษแล้วก็รอบ วี พี นะ อ่ะทีนี้เรามาดูของวันนี้นะคะตัวเด่นของวันนี้แอดได้สองสี่เจ็ดหนึ่งหกสองวิ่งรูดหกกับสองนะคะฟันหกนะวันนี้ จับวินในตารางก็จะมีหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดสองสองเจ็ด สี่หกหกสี่ หกเจ็ดเจ็ดหก สองสี่สี่สอง หนึ่งสองสองหนึ่ง สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ เบิ้ลก็จะมีสองสองเก้าเก้านะ ส่วน ตัวเจาะนะคะตัวเจาะของแอดก็จะมีหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดสองสองเจ็ดแล้วก็สี่หกหกสี่นะคะแล้วก็มีตัวเดียวที่แอดไม่ได้จับมาก็คือ อ่า หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะที่แอดไม่จับมาหรือใครจับวินสามตัวในตารางก็ได้นะคะลองจับดูเด้อ โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะเดี๋ยวไปรุ้นรัฐบาลต่อค่ะก็ขอให้คนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆจ้า